สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับผม ตอนนี้คุณก็อยู่ในรายการ Dreamcast Gamer วันนี้ผมก็จะพามาชมอัปเดต trailer ตัวใหม่ล่าสุดนะครับ นั่นก็คืออัปเดต Wind of Change นะครับผม ก็เพิ่งปล่อยมาสดๆร้อนๆเลยนะครับ ตื่นเต้นมาก มานะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน วิดีโอมีความยาว 1 นาที 57 วินะครับ ก็หลังจากที่เหตุการณ์ในรัสเซียนะครับ ที่บุกยูเครนก็ทำให้ทาง War Thunder หยุดการอัปเดตการโฆษณาพักใหญ่ๆเลยนะครับ และในตอนนี้ก็เริ่มมาปล่อยกันอีกครั้งหนึ่งมาพร้อมกับ trailer เลยโอเคดังนั้นเดี๋ยวมาชมกันเลยแล้วกันนะครับ ขอให้ตื่นเต้นว่ะอิสราเอลมาแน่ๆ โอ้ SPA เฮ้ย เดี๋ยวนะ ค่ายใหม่เหรอ
You missed the briefing?
Yeah, we just arrived from Delta. So what's the news? We finally pushing Foxtrot?
วอลแคน
Not yet. Been stationed here for 2 days already. We're waiting on the signal.
ลงรถใหม่เหรอ
The signal?
Yeah.
โอ้โมเดลนักบินชัด มาก
What signal?
Huh.
เป็นของ Engine เวอร์ชัน
Trust me.
6.5 นะครับ
When you hear it, you'll know.
ขุมพลัง Engine ตัวเวอร์ชัน 6.5
So when are we getting the signal?
โมเดล 8K นะครับ โมเดลยานพาหนะ 8K
Now.
เครื่องบินอะไรวะนั่น Oh my god <laughs> Hell yeah ได้อย่างนี้สิ A10 โอ้ไม่ปล่อยเยอะ trailer นี้ไม่ปล่อยเยอะแต่เน้นแบบหนักๆนะครับ คือยานพาหนะที่เราเห็นมีอยู่ไม่กี่อย่างเองนะ ก็จะมีตัวรถคันนี้เดี๋ยวผมไปหาชื่อสักครู่นะครับโอเคมันคือ LAV นะครับ น่าจะเป็นตัวรุ่น AD นี่ฮะเขาติด น่าจะเป็นปืนวอลแคนไม่รู้ขนาดเท่าไหร่ น่าจะ 20 มิลลิเมตร แล้วก็มีจรวดต่อต้านอากาศยานนะครับ นี่8 ลูกนะครับผม
Pushing Foxtrot?
ตัวรถมันเป็นอันนี้นะ ฮะ
We're waiting on a signal.
A signal?
เป็นล้อยาง นี่ โมเด
What signal?
ลนักบิน คือในอัปเดตตัว Engine เวอร์ชัน6.5 นะครับ ก็คือเพิ่มรายละเอียด ไม่ใช่แค่อันนี้นะ ไอ้พลรถหรือนักบินนะครับ ก็คือจะมีทั้งโมเดลยานพาหนะด้วยนะครับ อัปเดตเป็น 8K นะครับ ไม่เยอะนะ ปล่อยของไม่เยอะแต่แบบ เนี่ยที่แบบ <laughs> รอกันมานานแสนนานนะครับ A10 ซึ่งอาจจะมาพร้อมกับซู25 เป็นไปได้อยู่นะครับ เจ้าตีนกบ เพราะโมเดลซู25 หลุดมานานแล้ว ไม่ใช่โมเดลหรอกเป็นภาพวาดนะครับ หลุดมานานแล้วมานานกว่า A10 อีกนะครับ เป็นคนที่ทำโมเดลให้กับทาง War Thunder เป็นหลักนะครับ หลุดมาพร้อมกับตัว Puma IFV ซึ่ง Puma IFV เนี่ยโมเดลทั้งคันหลุดออกมาแล้วนะครับ แต่เจ้าตัว Su 25 โมเดลยังไม่ออกมา แต่เป็นภาพแบบทำโมเดลอะมันโผล่มาแล้วนะครับ ไม่แน่อาจจะมาเป็นพรีเมียมก็ได้นะฮะ ก็ต้องรอชมกันต่อไปแต่ A10 นี่คือ อยากจะรู้จังว่ามันจะต่อสายไหนนี่แหละนะครับผม โอเคครับ ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนแล้วกันนะ ปล่อยออกมาแบบยานพาหนะ ปล่อยออกมา 2 คันน่ะ 1 คันกับ 1 ลำ <laughs> ปกตินี่คือแบบจะมี 3-4 คันมั่ง 2-3 ลำมั่งนะฮะ อันนี้โอ้โห อย่างละ 1 นะครับผม แต่ก็โอเค ไม่เป็นไรก็ A10 มาก็เดี๋ยวนะ Payload ติดคู่มี AGM 65 นะฮะ ไม่รู้เป็นรุ่น A หรือรุ่น B ติด Air to Air แล้วก็ระเบิด อันนี้น่าจะเป็น 1,000 ปอนด์คู่กับ 500 ปอนด์ป่ะ นี่นะฮะ โอ้สวยงามสวยงาม <laughs> โอเคนะครับ ก็เอาไว้เท่านี้กันก่อนละกันนะครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กันได้นะครับผม ถ้างั้นผมขอตัวลาไปก่อนละกัน สวัสดีครับ เดี๋ยวรอชมในเซิร์ฟ test นะครับผม